ลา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 
ลาลาลา
เราต้องใส่แมสป่ะ
เป็นอะไรสิ แค่เดินก็จะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
มา
คุณน่ะเหมือน
อะไรอะบอกอยู่กับครูแค่คนเดียว ไม่ใช่ ทุกคน พี่คือคนที่สามที่ผมทัน คืออะไรนะ ขออีกที ยังไงนะ เป็นอะไรนะอะไร
เฮ้ยน้องน่ารักจังเลย
น่ารักมากครับ
จำชื่อไม่ได้เขาเล่นหนังเยอะ
What are you watching?
I'm watching Squid Game on Netflix.
Oh, okay.
No for ค่ะ no for
ขอดูหน้าป้าฮูปหน่อยได้ไหมคะ ป้าฮูปคะ
ใครเรียกฉันป้า
คิดว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ผมรู้จัก
ขอมาจำชื่อหน่อยสิคะ คนไหนเรียกป้า ไหน
ซังดง ซงกีฮุนครับซงกีฮุนแห่งซังฮุน
ชื่อเลยแหละ
ใช่แล้วซงกีฮุนรู้จัก
ซงจีฮุน
คนอยากจะอวดเลยเฮ้ยทุกคนเราได้เคแล้ว
ทรงทุกคนรู้จัก แบตจะหมด แบตจะหมด
เอา
เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้ได้ปะคุยเดียวกัน อะไรอะของฉันสิ
ของฉันสิ
ของฉันยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของฉันสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบแต่ไลฟ์ด้วย
ของฉันสิบสี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไลฟ์ต่อ เดี๋ยวไลฟ์สู้
มีอะไรหรือเปล่าหัวหน้าครับ
มันเข้าแล้วจะดึงออกทำไม
มันบอกเขาดิ
อุ้ยเรียกป้าเยอะมากเลยวันนี้ไม่ไลฟ์แล้ว
เรื่องนี้ฉันยังไม่มีเวลา
วันนี้ยกเลิกไลฟ์นะคะ คนเรียกป้าเยอะค่ะ
อันนี้เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วเฮ้ยเขาแล้ว เย้
ยกเลิกไลฟ์เพราะคนเรียกป้าเยอะ
แบตจะหมด ใช่แบตจะหมด รู้จักแต่ส่งบซักแมนจ้ะส่งบซัก ฉันปวดเนื้อปวดตัวไปหมดแล้ว
เอง
ที่ดูดีมากไป
ผิดเอง
ที่หล่อเกินห้ามใจ ฉันรู้ดีที่ทำให้เธอคลั่งไคล้แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ฉันผิดเองดีมาก
นี้ดูฉันนี้
ดูฉันนี้ดูฉันนี้ดูฉันนี้
ดูดีๆแบบจ้องเลยจ้องเลยเหรอจับตาปะต้องจับตาปะจับตาดูเลยจับไม่ได้มีแว่นกั้นอยู่
ฉันจับได้
อุ้ยทำไมใส่เสื้อสีส้ม
ตายแน่เลย
ไม่ตายไม่ตายแต่ว่า
อู้อู้ ตายแล้วแต่นะคะ อาจจะมีเสียงกรี๊ดบ้างเป็นประปรายนะคะ อะไรเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้มีการ ผู้คนเคยกินนั้นไหมคะเอ่อปลาหมึกปลาหมึกย่างอะค่ะ ที่เขาขายรถเข็นแล้วเขาจะแบบ
เอาไว้หนีบปลาหมึก
บีบบีบปลาหมึกอะที่เขาจะทุบเออเอารีดปลาหมึกอะเออใช่มันเป็น feel ประมาณนั้น แต่ว่ารีดมือแทน
อ่า
น่ากลัวด้วย ใครตายยังไม่มีใครตาย มีมหนึ่ง
อันนั้นก็เกือบตายแล้วนะ เจ็บเกือบตาย
spoil ตอนจบดีไหมอย่า spoil นิสัยไม่ดี
อยาก spoil ตอนจบอ่ะมันแบบ
นิสัยไม่ดี
รอเธอจนจบแล้ว ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฉันดูรอบที่สองแล้วเธอ
ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบาน ดูหนังต่อดีกว่า
เอาไปไว้ที่เธอ
เย้ หัวเหม็น
อยู่ดีมาดมหัวอะไรเนี่ย
พีคหัวเหม็นอ่ะ
ดมเองเนี่ยไม่ได้เลือกให้ดมเลย
พีคหัวเหม็นอ่ะ
ก็ยังไม่ได้สระผมเลยมันจะหอมได้ยังไง
ขอดมหัวหน่อย เฮ้ยทำไมฝั่งนี้หอมอ่ะ
เพราะว่าฉันยังไม่ได้สระผมไง
ไม่สระผมมานานแค่ไหนละ
เออไม่สระผมล่าสุดวันไหนนะมีน
หลายวันที่แล้ว
เออคิดก่อนนะวันอาทิตย์
หลายวันที่แล้ว
ปะ วันที่เธอสระผมเหมือนกันแต่มีนสระผมแทบทุกวันเลยอะ
โทษนะ นี่มันก็เวียนมาจากวันอาทิตย์อีกแล้ว
พีคสระผมด้วยเดี๋ยวไม่ให้กินซูชิ
เพิ่งสับไปวัน
ไม่เป็นไรค่ะซื้อเอง
พุธ สับไปวันพุธ
สระไปวันพุธเหรอ
แต่วันนี้อาจจะสับ
ไม่ไม่ฉันไม่ได้สระวันพุธฉันสระวันจันทร์หรือเปล่าใช่ฉันสระวันจันทร์
วันนี้วันอะไร สวัสดี วันศุกร์ สระวันโอ้สี่วัน
จันทร์
อุ้ยน่าเกลียดอ่ะพีคไม่ต้อง
ก็ผมฉันมันแห้งอ่ะสระบ่อยแล้วมันจะมันอ่ะไม่เอาไม่ดมหรอกอืมหอม
อ่ะให้ดมให้ดมให้ดม อืม
รับบริจาคนะห้องไม่มียานวด <laughs> ห้องไม่มียานวดผม
ไม่ใช่ยานวดผมยานวดตัวนี่แหละครับ
ไม่ห้องไม่มียานวดผมจริงๆอันนี้จริงๆเอาเหรอฉันเรียกยานวด
เขาเรียกว่าครีมนวด ยานวด
ยานวดผม
เขาบอกให้ดูเขาบอกให้ดู